ดุดันไม่เกรงใจใคร นี่เป็นวลีที่เราแทบทุกคนได้ยินกันกับเจ้า Ford Ranger Raptor ครับ แต่จริงๆแล้วก็ยังมีอีกรุ่นนะ ที่ก็ดุดันไม่แพ้กันครับ ก็คือเจ้า Ford Ranger XLT ตัวนี้นี่แหละครับ คุณจะนำเขาไปลุยก็ได้ วิ่งทางดำปกติ หรือนำไปบรรทุกของก็ไม่เป็นปัญหาครับ เพราะเจ้า Ranger XLT ตัวนี้ได้ยางติดรถเป็น BRIDGESTONE DUELER H T หกแปดห้า ที่ทาง Ford ไว้วางใจให้เป็นยางติดรถมาจากโรงงาน เพื่อตอบสนองการขับขี่ตามแบบฉบับที่รถคันนี้พึงจะเป็น ซึ่งต่อให้รถจะดีมากน้อยขนาดไหน แต่ยางที่ไม่ยึดเกาะหรือสภาพการใช้งานที่ไม่เหมาะสม ก็ไม่สามารถพาตัวคุณและรถให้หลุดพ้นจากสถานการณ์ต่างๆได้ครับ ก็อย่างเช่นอย่างเงี้ย ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ อืม แต่กับยางที่ดีและเหมาะสมอย่างเช่น BRIDGESTONE DUELER H T หกแปดห้า จุดเด่นของร่องดอกยางที่ลึก หน้ายางที่ดีไซน์มาสำหรับพื้นผิวหลากหลายรูปแบบ ทำให้การขับขี่ไม่ว่าจะ On Road หรือ Off Road เป็นไปได้ตามใจสั่งครับ และยังมีเทคโนโลยีทำให้รถของคุณประหยัดน้ำมันมากขึ้นอีกด้วย แต่ที่ว่ามาทั้งหมดก็เป็นเพียงแค่คำบอกเล่าใช่ไหมล่ะครับ แล้วอะไรจะดีไปกว่าการทำให้ดู จริงไหม ซึ่งการบรรทุกแต่ละครั้งก็อาจจะมีน้ำหนักที่มากหลากหลายร้อยกิโลครับ รวมไปถึงเส้นทางที่ต้องฝ่าดงพงไพรเข้าไป แน่นอนว่าไม่ใช่ทุกที่ที่โรยด้วยยางมะตอยเนียนๆแน่นอน ยางจึงแทบเป็นตัวละครหลักมากกว่าตัวถังรถยนต์ครับ เพราะลำพังเขาต้องแบกรับทั้งน้ำหนักตัวถังและไหนจะต้องมาแบกน้ำหนักที่บรรทุกของเข้าไปอีก โอ้โห แล้วการขับขี่จริงที่มีของเต็มอยู่ท้ายกระบะแบบเนี้ยผลลัพธ์จะเป็นยังไงนะ น้ำหนักขนาดนั้นมีผลอยู่แล้วแหละครับ ไม่ว่าจะเป็นอาการคงตัวของรถ หรือความมั่นใจในการขับขี่ที่เปลี่ยนแปลงไป แต่พอผมรู้ว่าคันนี้ติดยาง BRIDGESTONE DUELER H T หกแปดห้า ที่ออกแบบมาแกร่ง และสอดรับกับสภาพการใช้งานทุกรูปแบบของรถคันนี้ ผมเองก็มั่นใจที่จะไปต่อครับ Feel off-road ขับในสวนหรือว่าทางลูกรังเนี่ยเราคงไม่ได้ใช้ความเร็วสูงอยู่แล้วล่ะครับ แต่พอก้าวข้ามผ่านมาขับบนทางดำถนนแบบเนี้ยที่เราใช้ความเร็วมากยิ่งขึ้นเป็นความเร็วปกติ และยิ่งรู้ว่าบรรทุกของที่หนักอยู่เต็มท้ายกระบะแบบนี้เนี่ยการขับขี่เปลี่ยนแปลงไปทั้งหมดอยู่แล้วครับ มันจะเป็นอัตราเร่ง ระยะเบรก หรือว่าการทรงตัวระหว่างตัวรถและถนนที่อยู่ติดกันเนี่ยเรื่องนี้ก็มีความสำคัญมากๆนะครับ และผลพลอยได้ของการออกแบบลายดอกยางตัวนี้ รวมไปถึงส่วนผสมของยางครับทำให้เจ้า Ford Ranger XLT แสดงประสิทธิภาพและผลลัพธ์บนถนนหลวงออกมาได้ดีมากๆเลยนะ แม้กระทั่งการเกาะถนน เรื่องอัตราสิ้นเปลือง ความนุ่มเงียบ หรือแม้กระทั่งการเก็บเสียง ก็ต้องบอกได้เลยครับว่ายางตัวนี้เนี่ยทำออกมาได้ตอบโจทย์และครอบคลุมทุกการใช้งานจริงๆ เพราะฉะนั้นครับการขับขี่รถยนต์ความปลอดภัยต้องมาก่อนครับและยางถือเป็นองค์ประกอบสำคัญอันดับหนึ่งที่เราไม่ควรมองข้ามครับการทดสอบต่างๆเห็นได้ชัดครับว่ายางมีส่วนสำคัญต่อรถยนต์อย่างเห็นได้ชัดเพราะนี่เป็นสิ่งเดียวที่สัมผัสกับพื้นถนนและเจ้า BRIDGESTONE DUELER H T หกแปดห้า ก็ฉายภาพออกมาได้มากพอนะครับว่านี่คือยางที่เหมาะสมมีประสิทธิภาพครบเครื่องตามวัตถุประสงค์ของรถยนต์ จนยางรุ่นนี้ได้รับความไว้วางใจให้เป็นยางติดรถมาจากโรงงานเลยครับสำหรับเจ้า Ford Ranger XLT คันนี้นี่แหละครับ
Bridgestone, solutions for your journey.